สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับใน channel เพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมตีเพชรยนต์นะครับ ด้านหลังผมนะฮะ Toyota Revo นะครับ 2.4E Plus รถปี 18 นะฮะคันนี้นะครับ 4 ประตู Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พี่ๆท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ มาพร้อมนะฮะดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ เริ่มต้นด้านหน้าก่อนเลยเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมรถเกรด A คุณภาพมีให้แน่นอนนะครับ ด้านหน้านะครับไฟโปรเจคเตอร์ LED ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ Daytime Running นะครับ อยู่ในโคมเดียวกันใสกิ๊กเลยคันนี้นะครับ นี่ เงาวิบเลยนะครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกนะฮะมีคิ้วคุมมาให้ด้วยนะครับ Toyota Revo ต้องบอกเลยว่าสวยหล่อดุแน่นอนนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมตัดดำแบบนี้นะครับ พร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับ สวยๆ ชุดรังผึ้งกันชนหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะฮะนี่เป็นไงครับโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยแล้ว Daytime Running มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อย สีขาวเดิมโรงงานนะครับ รับประกันเหมือนเดิมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถัง เล่มชำรุดสูญหายบริษัทเพชรยนต์ไม่มีแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับรายละเอียดด้านข้างนะฮะ ดูนะครับช่วงยางนะครับ ยางปีใหม่นะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งลูกค้า เปิดขอบ17นะฮะล้อแม็กยางปี 18 โอเคละสำหรับยางเนี่ย ถ้าเกิดไม่ถูกใจเดี๋ยวตีเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ โปรโมชั่นวันนี้ก่อนวันแม่เนี่ยโปรโมชั่นจะเป็นโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะฮะ ต่อมาครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนมาดูด้านในนะครับ สำหรับภายในนะฮะนี่ดูน็อตทุกตัวอยู่ครบนะลูกค้า mark สี QC โช้คนะฮะอยู่ครบเลยนะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับเข้าคอนเซ็ปต์ของตีที่ว่าน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะลูกค้า เพราะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ตัวหนังสือขนาบข้างเป็น Hilux เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไฟเลี้ยวคิ้วตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็น LED นะครับบันไดข้าง แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับรถคุณภาพสีเนี่ยเงาวิบเลยรถคันนี้นะลูกค้าแค่ล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลว จัดส่งได้เลยนะครับ บอกเลยคุ้มนะฮะมือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมที่กันรอยให้เรียบร้อยสำหรับพี่ผู้หญิงท่านใดที่ชอบไว้เล็บสำหรับพี่ผู้ชายท่านใดที่ชอบใส่แหวนไม่ต้องกลัวรถจะเป็นรอยนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะฮะสัญญาณการขโมยออโต้รามมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆนะครับ4ประตูนะครับ Prerunner ยกสูงนะครับ นี่เดิมแท้ทุกจุดนะลูกค้าต้องย้ำว่าแท้ทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวดูเลขคัสซีนะขอไปคลิกตกนิดนึงนะครับ นี่สวยๆเลยคัสซีสวยๆเดิมๆไม่มีสนิมเกาะนะฮะให้ดูเลยนะครับ สวยมากครับคันนี้รถปี 18 นะลูกค้ายางเนี่ยดู แม็กเดิมๆนะครับแม็กขอบ17นะฮะสวยๆนี่คือแม็กเดิมโรงงานไม่มีแม้แต่รอยถลอกนะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้เลยเอาง่ายๆยางไม่ต้องพูดถึงละเดี๋ยวพอเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับเรื่องเล็กๆนะฮะสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะฮะสำหรับช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ไฟท้ายสวยๆนะครับเงาเงาวิบสีแดงตัดสีขาวแบบนี้นะครับกันชนท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง2จุดนี่เป็นไงครับรับออปชั่นไปเลยแบบจุกๆนะฮะ มือจับตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกล้องถอยโรงงานนี่เดี๋ยวให้ดูที่แล้วกล้องค่อยๆเข้ามาดูนี่ครับ กล้องถอยเดิมโรงงานนะครับมือจับโครเมียมนะครับไฟถอยดวงที่3มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสีเดิมๆเลยนะครับสีขาวแบบขาวขาวมุกเลยคันนี้เอาไว้ง่ายๆนะครับ ดูเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดกระบะถ้าเกิดว่าเป็นผมรีวิวเนี่ยสิ่งที่ผมจะพลาดไม่ได้เลยคือน็อตท้ายกระบะน็อตทุกจุดผมจะให้ดูครบเลยนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูการจุดแรกนะครับ เม็ดอาร์คนะครับนี่คือ mark 4 QC นะตรงนี้ลูกค้าดูให้ครบนะฮะเนี่ยคือเดิมโรงงานไม่มีการถูกไขถูกคีบไม่มีการถูกชนนะครับลูกค้าดูนะครับ นี่สวยทุกจุด น็อตเนี่ยน็อต4ตัว1 2 3 4สีเดียวกันหมดไม่ใช่ว่าอันนี้สีดำบ้างเลยอันนี้สีขาวบ้างแหละไม่มีในบริษัทเพชรยนต์นะครับต่อมานะครับในเมื่อฝั่งนี้แล้วฝั่งนั้นก็ต้องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับนี่น็อต1 2 3 4เหมือนกันไหมครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะฮะดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงกล้ารับประกัน ผมถึงกล้ารับประกันนะครับและการันตีให้พี่ว่ารถเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีทุกอย่างนะครับเลขไมล์เดิมทุกอย่างเดิมหากเราตรวจเช็คแล้วว่าพบว่ารถยังไม่เป็นอย่างที่ผมพูดขับกลับมาแล้วบอกว่าตีคนขายให้นะพี่ผมรับผิดชอบให้ทุกกรณี เอาแบบนั้นเลยนะครับไฟท้ายนะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะสติ๊กเกอร์ Prerunner นี่เป็นไง เงาเงาไม่มีการชนนะครับสีเดิมๆเคาะบางๆนะครับเสียงดังบางๆเลยนะฮะ นี่แม็กไม่มีแม้แต่ถลอกนะครับนี่แม็กเดิมโตโยต้า สวยงามเลขคัสซีตัวคัสซีทั้งสองฝั่ง นี่เดี๋ยวพี่มาฝั่งนั้นนะพี่จะกล้องแผนให้ดูแล้วนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ สวยๆเลย ครับ แล้วครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียดภายในกันแล้วนะครับมือจับเป็นเหมือนกันแท้เดิมโตโยต้าทุกจุดนะฮะกระจกเดิมโตโยต้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระจกฝั่งนี้กระจกฝั่งนี้กระจกฝั่งไหน เดิมโตโยต้าทั้งหมดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มชมด้านหลังกันก่อนนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับคุมโทนด้วยเบาะผ้าน่าจะเป็น Alcantara นะลูกค้าตัวผ้าเนี่ยตัดด้วยด้ายขาวนะครับดำตัดด้วยด้ายขาวตบ ไม่มีฝุ่นออกมาแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะฮะรถไม่ได้มีการจอดแช่เปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นไม่มีลูกค้า ชุดเพดานนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะรถไม่มีการเป่าเสกเล็กยันแน่นอนรับประกันว่าขับไปไม่มีใครนั่งข้างๆแน่นอนนะครับ ฟิล์มเป็นของลามิน่าติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดใหม่นะย้ำว่าฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับออปชั่นภายในของคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมทีละจุดนะฮะผมขึ้นไปนั่งแล้วกัน จะได้รีวิวง่ายๆหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวดูน็อตฝากระโปรงก่อนเลยครับพี่ตากล้อง นี่เอ้ยน็อตฝากระโปรงว่ะน็อตประตูขออภัยนะพี่ๆนี่ครับดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บหมดนะลูกค้านี่คือน็อต ฝาประตูนี่ mark สี QC จุดสีน้ำเงินเห็นไหมครับ รายละเอียดเล็กๆแบบนี้เรายังมีให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับไล่มาที่ เห็นไหมเอ่ยโอเคพี่ไล่มาที่ประตูข้างกระจกพับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกมีให้นะครับ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับโอเค สำหรับด้านในนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบปรับมือ manual นะลูกค้าปรับมือ manual นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็จะมีการควบคุมมัลติมีเดียมีมาให้จอเดิมมีมาให้จอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับกล้องถอยก็ขึ้นโชว์ในจอเลยนะครับที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้า Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่เป็นไงครับ เกียร์ออโต้ปี 18 หายากนะครับเบรกมือ manual นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในนะครับ ไฟด้านบนเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ มีที่เก็บของที่ใส่แว่นตาก็ใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่าได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังนะครับผมลืมแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้า เผื่อลูกค้าดูแต่ละคลิปเนี่ยจะดูไม่พร้อมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่ ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ เรามีบริการขายออนไลน์นะครับ เรามีบริการขายออนไลน์ก็ตรงที่ว่าลูกค้าไม่ต้องมาเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับที่สำคัญคืออนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถผมมีบริการรถสไลด์ส่งให้พี่ฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราชมรายละเอียดห้องเครื่องกันชมก่อนที่สตาร์ทแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเครื่อง ปึ๊บ โอ้โห ต้องบอกว่าใหม่ทั้งภายนอกภายในเลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวดู น็อตฝากระโปรง นี่เม็ดอาร์คขนาบข้างเป็นไงรายละเอียดทุกอย่างคมชัดพอไหมฮะ ไม่มีใครรีวิว จุกๆแบบนี้แน่นอนผมรับประกันนะครับไล่มาชุดคานนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ตัว L อยู่ครบเลยหมดทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ นี่เลขแผ่นเพจของ Toyota นี่ตรวจเช็คได้เลยอันนี้สำคัญมากหายไม่ได้นะจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดของไม่เป็นถ้าเป็นของ Toyota นะครับ เครื่อง Toyota เดิมๆนะฮะเครื่อง Toyota เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ mark สี QC ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะนี่ดูน็อตฝั่งนี้ นี่เดิมไม่เดิมดู ยิงให้เรียบร้อยของ Toyota ไหมนี่เป็นไงครับฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สบายใจห่วงได้เลยว่าคุณภาพเกรด A เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะฮะเครื่องไม่มีการสั่นไม่มีควันออกมาไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับเพราะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับ ดูนะครับนี่คือในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องนะฮะ สวยๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ ดูทุกข้อทุกจุงทุกบุตร ดูได้เลยนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ ลูกค้าจำหลังกระบะได้ไหมว่าน็อตสีอะไรนะครับนี่ขนาดข้างหน้า ยังเหมือนกันเลยนะครับเข้าคอนเซ็ปต์ที่ว่าน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับเอาละครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ผมสรุปรายละเอียดให้ลูกค้าฟังคร่าวๆนะสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นแคมเปญ เอาละครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วพี่ๆนะครับจองเข้ามาก่อนวันที่ 12 สิงหาคมนะครับมีโปรโมชั่น รักแม่ละกันนะครับพี่ๆท่านใดโพสต์นะครับบอกรักคุณแม่นะครับผ่านโซเชียลมีเดียนะครับเราจะมีกระเช้าให้1กระเช้านะครับพร้อมบัตรเติมน้ำมันฟรีให้ 2,000 บาทนะครับที่สำคัญคือฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีรถสไลด์ฟรีให้ทั่วประเทศนะครับพร้อมส่วนลดอีกมากมายนะครับพี่ๆท่านใดสนใจแคมเปญนี้โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเพราะนั้นแล้วถูกใจรีบโทรเข้ามาได้เลยมองหากระบะ โตโยต้าคันนี้ราคาห้างป้ายแดงเนี่ยผมตั้งให้เลย 900,000 กว่าบาทนะครับราคามันตั้งอยู่ที่ผมหายไปประมาณ 3-4 แสนนะครับเอาละครับสรุปรายละเอียดคร่าวๆราคา Toyota Fortuner คันนี้ปี 18 ราคาค่าตัวที่ 659,000 บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 659,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือน 10,000 นิดๆนะฮะ ไม่เกินไปกว่านี้แล้วนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากไปนะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่องทางของเราด้วยคลิปนี้นะติพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย พี่ๆไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารับรองว่ามีอะไรสนุกๆให้ได้หนึ่งแน่นอนรับรองว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากอีกแน่นอนนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ